อันนี้ สี่สิบนาที นะ โอ้ สวยเลย นี่ โอ้ยสวยงามมากเลย กลิ่นหอมมากเลย อืม
คุณรอดมันนะ
<laughs> สับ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  อ่ะ จอยชิวเกลเนาะ
五分鐘。
อ่ะห้านาทีสี่สิบนาทีย่างตรงข้างหลังมัน กับ ย่างตรงหน้าอกห้านาที จบเป็ดย่างเดี๋ยวเราก็ไปดูว่าการทำการเตรียมอาบน้ำให้เป็ดหลายอย่างนะครับ ออกมาแล้วครับผม นะ อุ้ยโอ้ โอ้สวย ว่าแรง เรเซ็กแรง นะหนังสวยหนังกรอบแน่นอน สวย เราก็แขวนไว้ นะครับแขวนไว้ก่อน นะอืม นี่ห่านนะครับห่านจริงๆนะไม่ใช่เป็ดนะเราดูนี่นี่ดูห่านกับเป็ดดูยังไงดูหัวมัน นะตรงโหนกมัน นะครับตรงโหนกมัน นะ ดู กรอบไม่กรอบเราดูหนังมัน ความเงาความอะไร นะครับเมื่อกี้ผมถามซีฟูแล้วว่าทำไมก่อนย่างต้องทาน้ำมัน ช่วย ช่วยให้หนังมันเขาเรียกว่าเหมือนเราทอดอ่ะ อ่าทำให้หนังมันอ่าร้อนมากเร็วขึ้น ถ้าเราอ่าค่อยๆให้มันร้อนเนี่ย บางทีน้ำสีเป็ดเนี่ยมันจะไหลออกเพราะฉะนั้นทาน้ำมันปุ๊บเจอความร้อนปุ๊บมันก็จะร้อนเร็วขึ้นมันก็จะทำให้มันกรอบขึ้นอันนี้คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ย่างเป็ดย่างย่างเป็ด เป็ดย่างทำได้นะใช้สูตรนี้ได้นะครับผม อ่าอย่าลืมนะอ่า เดี๋ยวเราไป ดูกันหมักเป็ด เรามาดูนะครับ น้ำลาบเป็ด อ่าน้ำลาบเป็ดป่วยกัก ใบหอม นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันของพะโล้แหละ แล้วก็เอา อ่าน้ำ น้ำเป็ด น้ำในท้องเป็ดมาใส่ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงคอเป็ดเอยอะไรเอยหนังมันเลยเอามาตุ๋นตรงนี้ นะนี่นี่น้ำราดมัน น้ำราดมันสุดน้ำราดมัน
屌你喺隔啊，雨勢你。
เนี่ยตรงนี้นะครับผมน่าจะขายอยู่นี่ นะครับอ่าสับขายข้างนอก กินข้าวตรงนี้ก็มีข้าวหน้าเป็ด นะครับอ่ามีทำที่นี่นะครับ โอเคนะ เนี่ย อืม你師傅你做燒臘幾耐咗？
廿年啦，廿一年啊。
ยี่สิบเอ็ดปีอยู่ในวงการย่าง เป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบหมูหัน นะครับอยู่ในวงการนี้ ยี่สิบเอ็ดปี นะ
แช่ในห้อง
กลิ่นขนาดไม่กินก็กลิ่นหอมแล้วนะเพื่อนๆ แต่ต้องรอมันเย็นนิดนึงถึงสับได้ไม่งั้นหนังมันจะแตก
ทำไม
อืม เออ咁啊，你買一隻幾多錢呢？
兩千六百八。
兩千六百八，
嗯。
สองพันหกร้อยแปดสิบแปดนะตัวหนึ่ง นะครับ ข้างนอกสามพันกว่านะสามพันสามมั้ง ผมเห็นมา
啊？咦，我嚟我嚟嘛，響響嗰個冰箱入邊。
ดูหนังมันนะครับ หนังโอ้น้ำมัน น้ำอ้วน ไขมันเป็ด ห่านไม่ใช่เป็ดห่าน
เออเราไม่รู้โอ้ยไม่รู้ เนี่ยขยะมันข้างล่างมาตรงนี้ ขยะ ถัง ขยะค่ะยังไม่มีข้าง
อืม อืมโห ของอร่อยนี่แหละ หัวเป็ด เอ้ยหัวห่าน ชอบเรียกผิด เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ เรามาดูห่านย่างดูหนังมันนะ
哇！呢咩花？
นะเรามาดูดูหนังมันเนี่ย
มันก็ไม่น่า
ความหนาของมันนะ นี่เห็นไหมครับผม ความมันมีชิ้นเอ่อชั้นหนึ่งเนาะอย่างนี้เขาเรียกอร่อยห่านย่างแบบนี้อร่อยเลย อ่า
哇！得喎呢條魚啊，
นี่ นะ
呢條魚得啊！
อืม
มันมันมันไม่มันไม่เหมือนเป็ด
นะ
嚟好，
ค่ะ
你邊我先嚟，
ข้าวมาเดี๋ยวจะชิม
可以喎。
อืม
เดี๋ยวจะชิมห่านอ่ะพี่โฟกินข้าวโอ้ย
อืม
啊，來來來。
นะ
將個湯出嚟佢哋。
อืม
จะทำหาง
ความกรอบธรรมชาติของของหนังเป็ดเอ้ยหนังหนังห่านพูดผิดเรื่อยมากินนี้ไม่ต้องไปกินที่ฮ่องกงคุณชิมดูได้นะมาลองกินดูกัน ถ้ามีโอกาส แวะมาตรงนี้ แต่ต้องสั่งล่วงหน้า ห่านย่างซื้อซื้อเป็นตัวกลับบ้านเนาะอ่า สั่งกลับบ้าน เวลาเป็นงานพิเศษ รับรองไม่ผิดหวัง อย่าลืมกดติดตามให้ Chef Long ด้วยนะ แต่ยังไม่จบ อย่าเพิ่งไปไหน ยังไม่ได้ทำ ตอนนี้กินก่อน ยังไม่ได้ทำเอาเรามาหมักกันนะครับวันนี้ อ่าหนึ่งกรัม สองกรัม ไม่ได้ชั่งหรอกสามกรัมนะกรัมหนึ่งนะครับ สามกรัมไอ้นี้ก็ล้วงนะครับ อืม ทั่วนะ ทั่วข้างใน แค่นั้น ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยกักใส่อะไรเครื่องเทศข้างใน เครื่องเทศเอาไปใส่ตรงน้ำน้ำราดไปแล้วนะ นี่
เนี่ย
ยิ้วยิ้มกี่หน่อยอ่ะ
半個鐘。
อ่าครึ่งชั่วโมง หมักไว้ครึ่งชั่วโมง
อ๋อเอ๊ะวะก็จำว่ากันเป็นกันเหรอ
อืมมัสซาจนะมัสซาจนะครับ อืม นวดอ่าทาตรงคออืม นี่ทาตรง นะ ทาตัวมัน ดีๆนะ
呢啲係佢汁，係個汁入邊嘅，
อ๋อ
所以呢度又唔落。
ไอ้สองอย่างนี้คือตรงน้ำราด ใส่ตรงน้ำราดของมันไม่ได้อยู่ในเป็ดนะครับอ่า เป็ดก็คือหมักเครื่องปรุง นะครับเกลือนี้ นะเครื่องปรุงนะครับ เกลือชูรสน้ำตาล ผง สิบสองหอม ไอ้สิบสามผงพะโล้ แล้วก็ขิงผง แล้วก็อันนี้ผงพะโล้อย่างหนึ่ง นะครับแล้วก็ อันนี้ผงอ่า หมักไก่ นะนะอ่า อันนี้หมักครึ่งชั่วโมง นะแล้วก็ขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นสี นี้เรามาปั๊มลมครึ่งชั่วโมง ผ่านไป นะครับปั๊มลม นี่ เอาเครื่องปั๊ม ปั๊มออกซิเจน อ่า ต้มน้ำ ให้เดือดให้เดือด นะเป่าหนังให้มันพองขึ้นนะ อ่ารอนะน้ำอย่าให้มีน้ำมันนะครับ อย่าให้มีน้ำมันนะ ต้องน้ำสะอาดนะ เอาตรงคอลงนะ อ่าคอลง อ่า คอลง อ่าปิดไฟ ลวก อาบน้ำอุ่นให้ ให้ห่าน นะครับ อืม น้ำเย็นไม่ใช่อะไรจะได้จับได้ไม่ร้อนมาก โอเค อ่า คลิปยาวหน่อยนึงแต่ว่าก็ความรายละเอียดมันเยอะนะ แล้วก็แขวนไว้ ยังต้องขึ้นขึ้นขึ้นสีเป็ดอีกนะ
唔使皮水。
อ๋อนี่ อ่าสีสีเป็ด เยาไม่เย่ไม่เย่
白醋、麥芽糖、
นะ
酒、打紅地醋、
อะ
打紅地醋、
โอเค มังอาท้องกี่ตัว
麥芽糖四斤，
อะ
麥糖四斤，
น้ำเอเบเซสี่ช่าง
白醋十斤。
น้ำส้มสิบสิบเอ่อสับกันน่ะ
係啊，
จะห้าสิบอ่า
啊，酒一支，白酒，
ปักเจ้าเหล้าขาวหนึ่งขวด
啊，打紅嘅醋一斤，
อ่า หงโชวอ่ะ
啊。
เอ่อน้ำส้มแดงห้าร้อยกรัมอ่าอีกก็จะมังอาท้องสี่กันไหน
係。
สี่กรัมสี่ก็คือสองโลแปดเซสองโลอ่าน้ำส้มโชว์กี่โลสับกันอ่ะ
十斤，醋十斤。
สับกันจะเอาน้ำส้มห้ากิโลนะครับอ่าเหล้าขาวหนึ่งขวดน้ำส้มแดงหงโชว์
紅醋一斤。
น้อง ยกันก็ห้าร้อยกรัม
啊。
นะครับอ่า你咁樣幾多次換啊？
誒，五十隻，五十。
เราชุดหนึ่งทำได้ห้าสิบตัว หลังห้าสิบตัวก็เปลี่ยนใหม่นะครับอ่า
跟住同人吹六個鐘，
幾耐？
六個鐘，
六個鐘
係
喺呢邊吹，
係。
นี่เก็บไว้ตรงนี้หกชั่วโมงนะ ตู้ตู้เป่าเลยเฉพาะเลยนะอ่ามันมีตู้เย็นมีอะไรไงอ่าไม่ต้องไปเป่าข้างนอกนะครับอ่านะก็จะเป็นอันสิ้นสุดห่านย่างของเรานะครับนะอ่ารายละเอียดก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นว่าต้องดูให้จบต้องดูให้จบรายละเอียดมีเยอะนะครับอ้าวอ่าน้ำลาบเป็ดนะครับ ก็คือน้ำส้มสายชูห้าโล แบเซสองโลเหล้าขาวหนึ่งขวด และน้ำส้มแดงห้าร้อยกรัมหนึ่งชุดสามารถทำได้ห้าสิบตัวนะครับหนึ่งชุดทำได้ห้าสิบตัวนะครับอ่าเป็นอันสิ้นสุดนะครับ อย่าลืมมาสั่งชิมได้เลยโทรมาเบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หก เก้า แปด แปด หกนะครับข้างล่างคือเวลาของหมูหมูกระทะนะไม่เกี่ยวเป็ดย่างเนี่ยเปิดได้อ่า你幾多點開啊？
兩點，我早上就九點，九點到夜晚兩點都有。
อ๋อเก้าโมงเช้าเริ่มจนถึงสองตีสองมีตลอดเริ่มเก้าโมงอ่าสั่งเป็นราดข้าวก็ได้สั่งเป็นตัวก็ได้โทรมาถามได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Chef Long ด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่ติดตาม